ครับในจักรวาลภาพยนตร์ Star Wars เนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายได้แก่พวกซิธก็คือไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแหละส่วนฝ่ายดีเนี่ยก็ประกอบไปด้วยสาธารณรัฐนายกรัฐมนตรีพวกนักการเมืองสมุหนายกคสช.อันนี้ไม่เกี่ยวซึ่งฝ่ายดีเนี่ยได้สปอนเซอร์เป็นเหล่าสภาเจไดและราชินีอมิดาล่าเป็นคนให้การสนับสนุนใครแม่งเป็นคนแต่งหน้าให้ราชินีวะไอ้สัตว์ Star Wars เรื่องราวในภาคหนึ่งเนี่ยสมุหนายกได้ทำการส่งพ่อใหญ่เลียมเนลสันหรืออัศวินเจไดไควกอนจินและศิษย์เอกพาดวันหนุ่มที่ยังไม่เป็นเจไดผู้มีนามว่าโอบิวันเคนโนบีทั้งสองได้รับภารกิจให้เดินทางไปยังดาวชาบูมึงจะไปแดกบุฟเฟ่หรือไงวะไอ้สัตว์ดาวนาบูระหว่างที่พระเอกเทคเคนและโอบิวันเดินทางเนี่ยเขาก็ได้เจอกับจาจาบิงซึ่งไอ้เหี้ยจาจาเนี่ยเป็นตัวที่โคตรน่ารำคาญสร้างความชิบหายทำซะกูไม่อยากดู Star Wars ภาคหนึ่งเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนเพราะทั้งเรื่องเนี่ยแม่งมัวแต่แหกปากและเสือกเป็นตัวเด่นอีกโดยจาจาเนี่ยเป็นผู้นำทางให้กับไควกอนจินและโอบิวันเคนโนบีเปรียบเทียบก็เหมือนกอลัมกับโฟโดแหละแต่ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีแหวนไงทั้งสามได้บุกไปช่วยเหลือราชินีอมิดาล่าที่ถูกจับเป็นตัวประกันจากนั้นพวกเขาก็ร่วมเดินทางเพื่อต่อรองหาทางยุติความขัดแย้งทางการค้าซึ่งอาจจะเป็นตัวจุดชนวนสงครามต่อมาอาจารย์ไควกอนก็ได้พบกับเด็กกระโปกผู้มีชื่อว่าอนาคินสกายวอล์กเกอร์ซึ่งไอ้เปียกอนาคินแม่งก็หัดหม้อสาวตั้งแต่บอยยังไม่ขึ้นเลยครับ
เธอเป็นนางฟ้าเหรอ
อะไร
นางฟ้าไง
โง่สมัยกูอายุเท่ามึงเนี่ยกูยังไล่ตบหัวเพื่อนอยู่เลยนี่มึงขาดแต่เด็กเลยนะเนี่ยนอกจากไอ้หำน้อยแอนนาคินจะจีบสาวเก่งแล้วเขายังเป็นคนประดิษฐ์ C-3PO ซึ่งต่อมาในอนาคตไอ้หุ่นยนต์เฮียเนี่ยจะกลายเป็นเพื่อนของ R2-D2 อนาคินยังเป็นคนที่ไควกอนเนี่ยต้องการให้มาฝึกเป็นเจไดเพราะไควกอนเนี่ยเชื่อว่าไอ้หำน้อยอนาคินเนี่ยมีพลังอันแรงกล้าซึ่งอาจจะนำมาสู่สมดุลแห่งพลังตามคำทำนายโบราณ ไอ้สัตว์เลือกได้ถูกคนมากอนาคินได้ทำการลงแข่งยานเลสซิ่งและเป็นฝ่ายชนะไปได้เขาได้ทำการโบกมือ bye bye หมามีเพื่อไปฝึกเป็นเจไดกับไควกอนระหว่างที่อนาคินและไควกอนกำลังเดินทางขึ้นยานออกจากดาวเขาก็ถูกตามล่าโดยดาร์ธมอลลูกศิษย์ของดาร์ธซีเดียนผู้เป็น big boss ตัวร้ายของจักรวาล Star Wars ไควกอนได้ทำการต่อสู้กับดาร์ธมอลและสามารถหนีรอดออกมาได้อย่างหวุดหวิดจากนั้นเจนฟอสเตอร์ก็ได้เฉลยว่าเธอนี่แหละคือราชินีอมิดาล่าที่แท้จริงเล่นเอาอนาคินอึ้งเลยไอ้เปียกนี่ไม่ธรรมดาแฮะมึงจีบราชินีด้วยไควก้อนได้เดินทางไปพบกับบรรดาอาจารย์เจไดซึ่งอาจารย์ที่เก่งที่สุดก็คืออาจารย์โยดากระเจียวเขียวรองลงมาก็คืออาจารย์เบดวินดู
Motherfucker.
เดี๋ยวก่อนไอสัตว์โดยไควกอนเนี่ยต้องการที่จะฝึกอนาคินสกายวอล์กเกอร์ให้เป็นเจไดแต่อาจารย์โยดาเนี่ยปฏิเสธที่จะให้อนาคินฝึกเพราะอายุของเขาเนี่ยเกินบวกกับไควกอนก็มีโอบิวันเป็นศิษย์แล้วโดยอาจารย์โยดาให้เหตุผลว่าอนาคินมีอนาคตที่มืดมัวและความกลัวอย่างแรงกล้าแต่ไอ้หนูอนาคินก็พิสูจน์ตนด้วยการขับเครื่องบินไปพร้อมกับ R2-D2 และทำลายฐานบัญชาการกองทัพของสหพันธ์ได้สำเร็จทำให้สงครามที่ไอ้เหี้ยจาจาบิงเป็นแม่ทัพเป็นฝ่ายชนะไปได้ส่วนอาจารย์ไควก้อนและโอบิวันก็ได้ทำการต่อสู้กับดาร์ธมอลไควก้อนเนี่ยพลาดท่าโดนมอนเสียบ ผัวขาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนส่วนมอนเนี่ยเสือกประมาทโดนโอบิวันฟันตัวขาด2ท่อนตกจากความสูงหลายฟุตก่อนที่ไควก้อนจะตายเขาก็ได้พูดกับโอบิวันว่าตามหาลูกเมียให้ฉันเฮ้ยนั่นมันเรื่องเทคเคนเว้ยเฮ้ยก่อนตายไควก้อนเนี่ยขอให้โอบิวันเนี่ยสอนแอนาคินให้เป็นเจไดและแอนาคินก็ได้กลายมาเป็นพาดาวันลูกศิษย์ของโอบิวันในเวลาต่อมา Star Wars ภาค 2 10 ปีผ่านไปแอนาคินสกายวอล์กเกอร์ได้เติบโตเป็นหนุ่มพร้อมเสียงพากย์ของชาคิดที่บาดใจ
ข้าไม่ชอบทราย มันร่วนและหยาบ
อนาคินได้เจอกับแพทเมธหรือราชินีอมิดาล่าอีกครั้งโอ้โหกูอยากจะรู้จริงๆว่าราชินีเนี่ยเขาใช้ครีมอะไรหน้าแม่งไม่เปลี่ยนเลยสัตว์ตอนเจอกันครั้งแรกอนาคินเป็นเด็กตอนนี้อนาคินโตหน้านางไม่เปลี่ยนเลยครับคือไม่แก่ไม่เหี่ยวว้ายตายแล้วอีดอกหน้าไม่เปลี่ยนเลยนะแกใช้ครีมอะไรแอนาคินได้ตกหลุมรักแพทเมธส่วนแพทเมธเองก็ได้ตกหลุมรักแอนาคินทั้งสองตาจ้องมองกันมีแววว่ามึงจะได้เสียกันเร็วๆนี้ในภาค 2 เนี่ยมีดาวเคราะห์จำนวนมากที่พยายามจะแยกตัวออกจากสาธารณรัฐผู้ที่อยู่เบื้องหลังการแยกตัวเนี่ยก็คืออดีตเจไดนามว่าเขาดูกูที่ตอนนี้กลายเป็นซิธเข้าร่วมกับดาร์ธซีเดียสไปเรียบร้อยแล้วทำให้แอนาคินต้องมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับแพทเมธมึงจะมาอารักขาเขาหรือจะมาโซเดมาคอมเขากันแน่วะเฮ้ยอยู่ดีๆแอนาคินเกิดคิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตามันก็ไหลแอนาคินฝันว่าเห็นแม่กำลังจะตายจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปกับแพทเมธเพื่อพาแอนาคินไปซบที่ตรงตักแม่แต่มันก็สายไปเสียแล้วแอนาคินแม่งตายว่ะมันทำให้แอนาคินโกรธที่แม่เขาตายเขาจึงได้สังหารทุกคนในหมู่บ้านไม่เว้นแม้แต่เด็กไอสัตว์เริ่มเฮียแล้วทางด้านโอบิวันเนี่ยได้ไปตามสืบที่มาของการลอบสังหารวุฒิสมาชิกเขาได้พบกับกองทัพมนุษย์โคลนที่มีหน้าที่รับใช้สาธารณรัฐแต่โอบิวันเนี่ยดันพลาดท่าโดนเขาดูกูจับตัวไปทำให้แอนาคินและแพทเม่ต้องไปช่วยโอบิวันแต่สุดท้ายก็โดนจับตัวเพิ่มไปอีกเอาเจริญไม่ไหลงามไส้ทั้งสามถูกสั่งประหารชีวิตให้ต่อสู้บนสนามรบเฮ้ยแพทเม่หัวนมโผล่ไหมสุดท้ายอาจารย์วินดูและกองทัพโคลนรวมไปถึงเจไดอีก200 คนก็ได้เข้ามาช่วยเหลือทั้ง3คนคุณผู้ชมเคยเห็นเด็กช่างถือไม้ไล่ตีกันไหมครับกูว่าเจไดเนี่ยแม่งได้แรงบันดาลใจจากเด็กช่างแน่นอนโอบิวันเนี่ยได้ต่อสู้กับเขาดูกูและได้รับบาดเจ็บส่วนแอนาคินก็โดนตัดแขนขาดกลายเป็นเด็กไอ้ด้วนไปอย่างอนาถโชคดีที่อาจารย์โยดากระเจียวเขียวเข้ามาช่วยไว้ทำให้เขาดูกูสามารถหนีไปได้สงครามจบที่กองทัพโคลนเป็นฝ่ายชนะแอนาคินกับแพทเม่เนี่ยแอบแต่งงานกันอย่างลับๆ Star Wars ภาค 3 หลังจากเหตุการณ์ในภาค 2 จบลงไปเป็นเวลา 3 ปีเขาดูกูได้จับตัวสมุหนายกไปพันทิพย์ไปหาพ่องและพันทิพย์ไอสัตว์พระพันธีทำให้ชาคิดเอ้ยอนาคินและโอบิวันต้องไปช่วยตัวสมุหนายกพาพันธีกลับมาอนาคินได้ต่อสู้กับเขาดูกูอีกครั้งด้วยความที่โดนพาพันธีเป่าหูทำให้อนาคินสังหารเขาดูกูด้วยการตัดคอขาดและแน่นอนว่ามันไม่ใช่วิถีแห่งเจได ต่อมาแอนาคินก็ฝันเห็นแพทเม่จะตายทันทีที่เธอคลอดลูก เขาได้สนิทสนมกับสมุหานายกพาพันธีมากขึ้น ซึ่งท่านสมุหานายกก็ได้กล่าวกับแอนาคินว่า บักอนาคินหำหน่อย เฮาเนี่ยฮู้จักคนที่สามารถชุบชีวิตด้วยพลังได้เด้อ เจ้าอย่าตั๋วหลายมันเป็นไปบ่ได้ โอ้ยบักไข่หำหมานี่แม่เสื้อข่อยหน้าข่อยหูพลังนี่ แต่ว่าเจไดเนี่ยมันใส่บ่ได้ มันใส่ได้แต่ซีดแปลเป็นภาษากลางก็คือว่าพาพันธีเนี่ยมันบอกแอนาคินว่ามีพลังพลังหนึ่งที่สามารถคืนชีพให้กับคนตายได้ และพาพันธีเนี่ยยังรู้วิถีแห่งพลังด้านมืดอีกด้วยทำให้อนาคินเนี่ยรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของพาพันธีเนี่ยก็คือ big boss ที่เหล่าเจไดตามหาดาร์ธซีเดียส อนาคินได้ไปบอกอาจารย์วินดู motherfuck ให้มาจัดการกับตัวร้ายตัวจริง ซึ่งอาจารย์วินดูก็กำลังจะฆ่าซีเดียสได้อยู่แล้ว แต่กลับถูกอนาคินหักหลังตัดมือวินดูขาด ไอเวรอนาคินเอ้ยเพราะเมียมึงมือกูถึงขาด
Motherfucker.
วินดูเนี่ยโดนดาร์ธซีเดียสช็อตไฟฟ้าจนตัวดำไหม้เกรียมและก็ตายไปในที่สุด ดาร์ธซีเดียสได้แต่งตั้งแอนาคินเป็นซิธคนใหม่ในนามที่มีชื่อว่าดาร์ธเวเดอร์ และภารกิจแรกของเวเดอร์ก็คือการสังหารเจไดทุกคนไม่เว้นแม้แต่พาดาวันเด็กๆ กองทัพโคลนได้ทำการหักหลังต่อสภาเจไดทำให้เหล่าเจไดพากันถูกฆ่าตายยกกลุ่มเหลือเจไดแค่เพียง2คนนั่นก็คืออาจารย์โอบิวันและอาจารย์โยดาโอบิวันได้เห็นลูกศิษย์ของเขาเข้าร่วมกับด้านมืดและสังหารเด็กๆอย่างเลือดเย็นทำให้เขาตัดสินใจที่จะทำลายลูกศิษย์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมา โอบิวันได้เดินทางไปหาแพทเมธและบอกแพทเมธว่าผัวมึงตอนเนี้ยกลายเป็นคนเหี้ยไปแล้ว แพทเมธจึงตัดสินใจบินไปหาผัวเพื่อความชัวร์ว่าผัวกูเหี้ยจริงหรือเปล่า โดยมีอาจารย์โอบิวันแอบขึ้นยานอย่างลับๆ เมื่อเจอแอนาคิน คินก็ได้เล่าความจริงให้แพทฟังว่าเขากับแพทเนี่ยสามารถร่วมมือกันได้ ในการโค่นดาร์ธซีเดียสและขึ้นเป็นใหญ่ไปด้วยกัน แต่แพทเมธก็บอกว่าเจ้าทำใจข้าซะเลย ข้าไม่สามารถไปกับเส้นทางอันชั่วร้ายของเจ้าได้ มึงอย่าพากเถอะไอ้เหี้ย โอบิวันที่ซุ่มอยู่บนยานตั้งนานก็ได้ปรากฏตัวขึ้น อนาคินเมื่อเห็นโอบิวันก็เกิดเข้าใจผิด คิดว่าแพทเมธพาโอบิวันมาฆ่าแอนาคินทำให้คินใช้พลังบีบคอแพทอ้าวไอสัตว์ไหนมึงบอกมึงรักเมียไงวะ โอบิวันก็พูดขึ้นว่าปล่อยเธอลงซะไอสัตว์แล้วมาตัวตัวกับกู อาจารย์กับลูกศิษย์ได้ทำการต่อสู้กันอย่างสูสีดุเดือดเผ็ดมันระห่ำฟันดาบกันกระชอดแสงไฟวิบวับวิบวับจนในที่สุด
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
อย่าไม้ลง
โธ่ไอ้ควายเขาก็บอกอยู่ว่าอย่าไม้ลอง มึงนี่โง่จริงๆ จากนั้นก็ได้เกิดคำพูดจากเสียงของพี่ชาคิดที่ยังตามหลอกหลอนกูจนถึงทุกวันนี้
ข้าเกลียดท่าน
โอบิวันได้ปล่อยให้อนาคินตายไปพร้อมกับลาวา แต่ใครจะไปเชื่อว่าดาร์ธซีเดียนจะสามารถเอาตัวแอนาคินกลับมาได้ แล้วประกอบร่างของแอนาคินขึ้นใหม่ใส่เหล็กติดชุดเกราะยิ่งกับไอออนแมนและกลายมาเป็นสุดยอดตัวร้ายผู้มีเสียงหายใจดังเฮือกยิ่งกับคนเป็นหอบหืดกำเนิดดาร์ธเวเดอร์ตัวร้ายหน้ากากทมิฬเสียงหายใจเป็นหอบ ด้านแพทเมธหลังจากคลอดลูกแฝดเธอก็สิ้นใจตายทันที โดยเด็กทั้งสองถูกจับแยกออกจากกันเพื่อความปลอดภัย ลูกสาวของแพทเม่ที่มีชื่อว่าเลอาเนี่ยถูกเลี้ยงให้เป็นเจ้าหญิง ส่วนลูกชายที่มีชื่อว่าลุคสกายวอล์กเกอร์ก็ถูกส่งไปยังดาวทาทูอิน โดยมีโอบิวันเป็นผู้ดูแลอยู่ห่างๆ Rogue One เนื้อเรื่องก่อนเข้าภาค 4 Rogue One เนี่ยมันเป็นภาคเสริมก่อนเข้าภาค 4 นะ เพราะฉะนั้นผมจะสรุปแบบง่ายๆสั้นๆนะ ตัวละครทุกตัวที่โผล่มาใน Rogue One เนี่ยตายห่ากันหมดยกทีม เพียงเพราะต้องเอาแบบแปลน Death Star ไปให้กับเจ้าหญิงเลอา อยากจะบอกว่าใน Rogue One เนี่ยดาร์ธเวเดอร์แม่งโคตรโหดสัตว์รัสเซียเลยจบ Star Wars ภาค 4 คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าทำไม CG ภาค 4 เนี่ยมันถึงได้ดูโบราณโบราณกว่าภาค 1 และ 3 นั่นก็เพราะว่าจอห์นลูคัสผู้สร้าง Star Wars เนี่ยดันทะลึ่งสร้าง Star Wars ภาค 4 5 6 ก่อนแล้วค่อยมาทำ1ถึง3ย้อนหลัง 4 5 6 จิ้งจกยัดไส้ I am Jerry กูเล่นเหี้ยอะไรของกูเนี่ยมาเข้าเรื่องภาค 4 กันต่อดาร์ธเวเดอร์ได้รับภารกิจจากดาร์ธซีเดียสให้ไปเอาแบบแปลน Death Star กลับคืนมา ซึ่งไอแบบแปลนกระจิตลิดอันเนี้ยเนี่ยเลอาเป็นคนเอาไปซ่อนไว้ในตัว R2D2 แล้วส่งเจ้าตัว R2 ไปที่ดาวทาทูไอ้เหี้ยชื่อ R2 ก็เสือกเหมือนชื่อทาทูอีกไอ้สัตว์เอ้ยสาเหตุที่ส่งเจ้า R2 ไปที่ดาวทาทูเนี่ยเพื่อส่งข่าวให้อาจารย์เจไดอย่างโอบิวันเคโนบีก่อนที่เจ้าหญิงจะถูกดาร์ธเวเดอร์จับตัวไป R2D2 ได้พบกับลุคสกายวอล์กเกอร์เด็กหนุ่มบ้านนอกหน้าตาธรรมดาคนหนึ่งกูจะพูดเร็วไปไหนวะเนี่ย R2D2 เนี่ยได้เจอกับลุคสกายวอล์กเกอร์ครับและได้พบกับข้อความลับจากตัว R2 ทำให้เขาได้พบเจอกับโอบิวันเคโนบีผู้ซึ่งดูแลลุคอยู่ห่างๆโอบิวันได้มอบดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงที่เป็นของอนาคินสกายวอล์กเกอร์ให้กับลุคสกายวอล์กเกอร์จากนั้นเขาก็ได้พบกับฮานโซโลพ่อหนุ่มเพย์บอยสุดฮอตค้าของเถื่อน พวกเขาร่วมกันเดินทางเอาแบบแปลนไปส่งที่ดาวอันเดล่าระหว่างที่เดินทางโอบิวันก็ได้สอนลุคถึงวิถีแห่งพลังเจไดเมื่อไปถึงดาวอันเดล่าแล้วความซวยก็มาเยือนทันทีเพราะดาวอันเดล่าที่พวกลุคจะเอาแบบแปลนไปส่งเนี่ยมันถูกพวก Death Star ยิงระเบิดทิ้งไปซะแล้ว พวกลุคถูกดูดเข้าไปใน Death Star พวกเขาตัดสินใจที่จะไปช่วยเจ้าหญิงเลอาและโอบิวันก็ได้เจอกับลูกศิษย์ของตัวเองอีกครั้ง ครั้งนี้โอบิวันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถูกสังหารไปในที่สุด ต่อมาพวกลุควางแผนที่จะถล่ม Death Star ที่ดาวยาวินสี่พวกเขาร่วมมือกับกองกำลังกบฏด้วยความช่วยเหลือจากฮานโซโลทำให้ลุคสามารถขับยานและทำลายดาว Death Star ได้ไปในที่สุด ถึงจะสามารถระเบิด Death Star จนกลายเป็นโกโก้ครันช์ไปได้ แต่ดาร์ธเวเดอร์ก็สามารถหนีออกมาทันลุคและฮานได้รับเหรียญทองกล้าหาญอันทรงเกียรติไอ้เหี้ยเขามีแต่ไปแข่งกีฬาโอลิมปิกหรือกีฬาซีเกมได้เหรียญทอง แต่ Star Wars นี่แม่งระเบิดดาวได้เหรียญทอง Star Wars ภาค 5หลังจากภาคที่แล้ว Death Star ถูกระเบิดทำให้ดาร์ธซีเดียสเอาคืน โดยการส่งกองกำลังไปบุกฐานน้ำแข็ง ซึ่งเป็นฐานทัพของพวกกบฏ จนทำให้กองแตกพ่ายไปในที่สุด ลุคได้รับคำแนะนำจากโอบิวันเวอร์ชั่นผีให้ไปฝึกวิชากับอาจารย์กระเจียวเขียวเคโลโลโยดา ทางด้านฮานโซโลก็ถูกตามล่าและถูกจับโดยเวเดอร์จับฮานแช่แข็งแล้วส่งตัวให้กับแจมบ้าที่อยู่แททูอิน ซึ่งฮานเป็นหนี้กับแจมบ้าอยู่หลายเท่าเลยครับ หลังจากที่ลุคได้พบกับโยดาและฝึกวิชาได้พอสมควรเขาก็ขอหยุดฝึกเพื่อไปต่อกรกับดาร์ธเวเดอร์ ทั้งอาจารย์โยดาและอาจารย์โอบิวันก็ต่างเตือนลุคนะถ้าลุคไปเนี่ยลุคอาจจะเข้าสู่ด้านมืดทำไมอาจารย์โยดามันน่ารักจังวะลุคได้ทำการต่อสู้กับดาร์ธเวเดอร์และโดนเวเดอร์ตัดแขนก่อนจะเฉลยปมสุดพีคที่เล่นเอาคนดูในยุคนั้นอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว
I am your father.
จริงๆ ต้นฉบับมันไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้ผมตัดต่อกวนตีนเฉยๆลุคโดนเวเดอร์ตัดมือขาดแต่ไม่ตายแถมยังได้เลอามาช่วยไว้อีก พวกเขาได้ออกเดินทางเพื่อไปช่วยเหลือฮานโซโลที่โดนแช่แข็ง Star Wars ภาค 6 ลุคได้เดินทางไปยังแททูอินเพื่อช่วยเหลือสหายฮานโซโล และสามารถทำลายรังของแจมบ้าลงได้ จากนั้นเขาก็ได้ไปทำการฝึกต่อกับอาจารย์โยดา แต่พ่อใหญ่โยดาก็บอกว่าลุคเนี่ยสำเร็จวิชาเรียบร้อยแล้ว และอาจารย์โยดายังได้บอกความจริงอีกว่า น้องสาวของลุคสกายวอล์กเกอร์ก็คือเจ้าหญิงเลอานั่นเอง จากนั้นพ่อใหญ่โยดาก็สิ้นใจแก่ตายไปในที่สุดเจไดนี่ดีเนาะ เวลาตายเนี่ยไม่ต้องเผาหายไปเฉยๆ ลุคได้บอกความจริงกับเลอาว่าเจ้าน่ะเป็นน้องสาวข้า พ่อของเราคือเวเดอร์ ต่อมาฮานและลุคก็วางแผนจะปิดฉากสงครามด้วยการไปถล่มดาวมรณะดวงที่ 2 แต่ปัญหาก็คือว่าการที่จะไปถล่มดาวเฮียเนี่ยมันมีเกราะป้องกันที่เกิดจากพลังงานบนดวงจันทร์ต้องทำลายเกาะก่อนถึงทำลายดาวมรณะได้ ขั้นตอนมึงซับซ้อนจังวะไอ้เฮียพวกลุคเนี่ยอาสาไปทำลายเกาะนั้นครับด้วยความช่วยเหลือจากพวกไอ้เฮียบีเตี้ยสุดน่ารักทำให้สามารถทำลายเครื่องกำเนิดพลังงานได้สำเร็จลุคเนี่ยขอแยกไปเจอกับเวเดอร์เพราะเชื่อว่าลุคเนี่ยสามารถดึงเวเดอร์กลับมาเป็นคนดีได้อีกครั้ง พ่อกูยังไม่ได้เฮียนะเว้ยแต่สุดท้ายตระกูลสกายวอล์กเกอร์ก็ได้สู้กันเอง และครั้งนี้ลุคเป็นฝ่ายเอาชนะพ่อตัวเองไปได้ดาร์ธซีเดียสได้พยายามเกลี้ยกล่อมให้ลุคเข้าสู่ด้านมืดและสังหารดาร์ธเวเดอร์ซะแต่ลุคก็ปฏิเสธที่จะเข้าสู่ด้านมืดทำให้ซีเดียสใช้พลังสายฟ้าแบบเดียวกับเทพเจ้าต่อทำลายลุคแต่เวเดอร์ทนเห็นลูกชายโดนกระทำไม่ได้เลยจับดาร์คซีเดียสโยนออกไปในช่องอวกาศ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น RIP ดาร์คซีเดียสก่อนที่อนาคินสกายวอล์กเกอร์จะตายเขาขอให้ลุคถอดหน้ากากเวเดอร์ออกจากหน้าของเขาเพื่อที่เขาจะได้เห็นหน้าลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย
จะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
เดี๋ยวก่อน อานาคินได้กล่าวขอโทษต่อลุคสกายวอล์กเกอร์ เขาได้สิ้นใจตายไปพร้อมกับดาวเดสตาร์ เลอาได้ทำการจูบฮานโซโลอะเต็มที่มึงซ้ำกันกลางป่าเลยไหมฝ่ายกบฏสามารถนำชัยชนะและสันติสุขมาสู่กาแล็กซี่ได้สำเร็จ ดังคำทำนายโบราณเจไดที่กล่าวไว้ ลุคนี่แหละคือสมดุลแห่งพลังที่แท้จริง ปิดตำนานภาพยนตร์ Star Wars ผ่านไปเกือบ 30 ปีในโลกแห่งความเป็นจริง Star Wars กลับมาอีกครั้งในภาคต่อภาคที่ 7 โดย Star Wars จะทำออกมาทั้งหมดถึงภาคที่ 9 ยังไม่รวมภาคเสริมของตัวละครต่างๆ อีก ซึ่งปัจจุบัน Star Wars ได้ฉายไปแล้วถึง 2 ภาค นั่นก็คือภาค 7 และภาคล่าสุดอย่าง The Last Jedi ไม่รวม Rogue One นะเว้ย เพราะนั่นมันภาคเสริม เนื่องจากภาพยนตร์ Star Wars มันยังไม่จบบริบูรณ์ ผมเลยไม่สามารถเล่าภาค 7 ภาค 8 และภาค 9 ได้ แต่แน่นอนว่าในอนาคตครับ เราจะได้เจอกันอีกแน่ในมหากาพย์ Star Wars ภาค 7 ถึงภาค 9 เป็นยังไงกันบ้างเลยครับกับมหากาพย์ในวันนี้ถ้าคุณชอบนะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ถึง 10,000 นะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจทำมหากาพย์ตอนใหม่ออกมานะจ๊ะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดตัวผมขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากภาพยนตร์มันยาว มากๆ ผมไม่สามารถเล่าได้ทุกประเด็น สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง JCB รวมไปถึง Facebook JCB ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ